สวัสดีครับ มื้อนี้ตายายสายลุย เข้าป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถ้ามาเบิ่งเด้อว่ามันสิหมานบ่ วังน้ำเขียวคือเก่าล่ะครับ นอนบ่หลับ
<laughs>
มา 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 ค่อยมาลุ้นกันเลยครับเด้อ เพิ่งจะเข้ามานี่ครับ
อ้าว มาลุ้นกันต่อเลยจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อ จ้าทุกคน อันนี้แถวบ้านเขาเรียกเห็ดน้ำหมากเด้อ ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยจ้า ดูดึง สี่ดอก นี่ ดอกแข็งๆ งามๆ เลยจ้า วันนี้เนาะ นี่ได้เห็ดไข่ดอกหนึ่งแล้วจ้า โอ้ย มาแอบอยู่เนาะ ดู ดอกงามๆ เขียวแป๊ดเลยพี่น้อง อันนี้เห็ดไข่เด้อจ้า นั่งคอยอะไร
มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง นี่ มันอิหยังนี่
ไหน
นี่อิหยังนี่
โอ้ย อะไรคือหัวเขียวตื้อเลย เอาสองดอกเลย
สองดอก
ว้าว ทำไมหมานล่ะเด้อจ้า โอ้โห สองดอกจักกิโล
โอ้ย หอม
สองดอกจักกิโล
ประมาณ 3 กิโลพี่น้อง
สองดอก 3 กิโล
พอได้ป่น พอได้ป่น
ไหน
นี่
เออ
เดี๋ยวมันสุแล้ว ใส่ดอก
นี่พี่น้อง ดูในป่านู่น ตะไม้ไปนู่น มีแต่ป่าต้นปลงอย่างมากเลยเด้อพี่น้อง นี่ นี่ ป่าหาเห็ดเด้อจ้า ให้ชมด้วย นี่เห็ดไข่น้อยเด้อจ้า เห็ดไข่น้อย จ้า ผลสรุปตายายสายลุยวันนี้ หมานเห็ดไข่เด้อจ้า นี่เห็ดกอแดง เห็ดไข่กับเห็ดกอแดง นี่วันนี้ก็ได้ส่ำนี้เลยจ้า เห็ดละโงกนิดหน่อย นี่ ก็หมานอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่ ฝากกดติดตามตายายสายลุยด้วยเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ